บทที่สิบ เรื่องของกรรมใครทำใครได้ บ่ายจัดของวันที่แปดนับแต่วันบวช ขณะที่พระบัวเฮียวกำลังเดินไปยังกุฏิท่านพระครูเพื่อให้ท่านสอบอารมณ์ รถตู้สีครีมใหม่เอี่ยมคันหนึ่งก็แล่นเข้าประตูวัดมา มีรถเก๋งสีฟ้าแล่นตามมาติดๆ เมื่อรถสองคันแล่นเข้ามาจอดคู่กันที่ลานวัด บุรุษสองคนกับสตรีสามคนได้ลงมาจากรถ พระใหม่ไม่ทันสังเกตว่า คนไหนลงมาจากคันไหน แต่ที่จำได้แม่นยำคือ บุรุษที่เดินนำหน้าคนทั้งสี่มานั้นคือครูที่มาจากนครสวรรค์ ผู้ซึ่งออกจากกรรมฐานกลับไปเมื่อสามสี่วันก่อน คนทั้งห้าเดินตรงไปยังกุฏิท่านพระครู และถึงก่อนหน้าท่านเล็กน้อย เมื่อท่านไปถึงและทำความเคารพพระอุปัชฌาย์แล้ว ครูใหญ่จึงแนะนำกับคนทั้งสี่ว่า นี่หลวงพี่บัวเฮียวอาจารย์สอนกรรมฐานให้พ่อ แล้วทั้งหมดจึงก้มลงกราบท่านสามครั้ง พระใหม่รู้สึกร้อนๆหนาวๆที่คนเป็นครูใหญ่ยกย่องให้เกียรติท่านถึงปานนั้น อีกทั้งหญิงสาวสองคนที่มาด้วยก็สวยหยาดเยิ้มจนท่านรู้สึกขัดเขิน เจริญพรครูใหญ่ ครูบุญมีกับครูอรุณไม่ได้มาด้วยหรอกหรือ ท่านพระครูทักทาย กระบวนจำชื่อคนแม่นไม่มีใครเกินท่านเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง ไม่ได้มาครับเพราะโรงเรียนเปิดแล้วตัวผมก็ลางานมาจะพาครอบครัวมากราบหลวงพ่อ แล้วจึงแนะนำสมาชิกทีละคน คุณผ่องพักแม่บ้านของผม สามคนเป็นลูกชื่อผ่องพันธ์วันวิไลชัยชนะ อายุห่างกันคนละปี เรียนจบได้งานทำกันแล้วครับ ท่านพระครูกำหนดเห็นหนอ พิจารณาคนทั้งสี่ทีละคน แล้วพูดขึ้นว่า นี่คนนี้ฉลาด จะได้เป็นด็อกเตอร์ ท่านชี้ไปที่วันวิไล หญิงสาวยิ้มอายๆยกมือขึ้นสาธุพร้อมกล่าวว่า ขอให้สมพรปากเถิดเจ้าค่ะ พระบวชใหม่แอบชื่นชมในใจว่า เจ้าประคุณเอ้ย รูปก็สวย เสียงก็ใส แถมยังความรู้สูงเสียอีก ข้างฝ่ายพี่สาวก็สวยไม่แพ้กัน นี่ถ้าให้เราเลือกคงเลือกไม่ถูกเสียมังเนาะ มันเข้าทำนองรักพี่เสียดายน้อง ครั้นจะรักน้องก็เสียดายพี่ จะเอายังไงดีวุ้ย ท่านพระครูแอบสำรวจความคิดของพระใหม่ เห็นกำลังฟุ้งซ่านหนัก จึงพูดขึ้นว่า เห็นไหมบัวเหียว ที่ฉันบอกเธอว่าครูใหญ่ต้องกลับมาที่วัดนี้อีกภายในเจ็ดวัน ก็กลับมาจริงๆ แต่หลวงพ่อบอกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนี่ครับ พระใหม่ทักท้วง คนเป็นครูใหญ่จึงพูดขึ้นว่า เป็นความจริงครับ ผมกำลังจะกราบเรียนหลวงพ่ออยู่พอดี พระอุปัชฌาย์มองหน้าลูกศิษย์เหมือนจะบอกว่า เห็นไหมบัวเหียว ที่ฉันพูดไว้น่ะผิดเสียที่ไหน ผมต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ได้เมตตาให้ผมมีโชค ครูใหญ่พูดพร้อมกับยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ไม่เกี่ยวกับอาตมาหรอกโยม บางครั้งท่านก็เรียกครูใหญ่ว่าโยม มันเป็นโชคของโยมเอง อาตมาเพียงแต่รู้เท่านั้น ซึ่งความจริงแล้ว ไม่ว่าอาตมาจะรู้หรือไม่รู้ โยมก็ต้องถูกอยู่ดี เพราะโยมทำกรรมมาอย่างนั้น เรื่องของกรรมใครทำใครได้ ทำกรรมดีก็ได้ดี ทำกรรมชั่วก็ได้ชั่ว ลูกศิษย์ของอาตมาคนหนึ่ง เขาไม่เล่นหวย ไม่เคยซื้อ ไม่ว่าจะเป็นหวยใต้ดินหรือหวยรัฐบาล แต่เมื่อถึงคราวที่กรรมดีมาให้ผล เขาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเข้าจนได้ เรื่องมีอยู่ว่า ตาขี้เมาคนหนึ่งมาอ้อนวอนขายลอตเตอรี่ให้เขา เพื่อจะเอาเงินไปซื้อเหล้า เขาบอกไม่ซื้อไม่ซื้อ แต่นั่นก็เซ้าซี้จนเขารำคาญ เลยควักเงินให้ไปสิบบาท แล้วเอาลอตเตอรี่มา ตกเย็นลอตเตอรี่ออก ปรากฏว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง เห็นไหม คนมีโชค อยู่ดีๆก็มีคนเอาเงินมาให้ตั้งห้าแสน เขาก็สำนึกถึงบุญคุณตาขี้เมา ตั้งใจจะเอาเงินไปแบ่งให้บ้าง พอไปตามหา ถึงได้รู้ว่าหมอนั่นช็อกตายไปแล้ว แกเที่ยวเร่ขายจนจำเลขได้ พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเกิดความเสียดาย เลยช็อก ท่านพระครูเล่าจบ ลูกสาวคนโตของครูใหญ่จึงถามขึ้นว่า แล้วแบบนี้คนที่ซื้อไปจะบาปไหมคะหลวงพ่อ ไม่บาปหรอกหนู เพราะเขาไม่ได้เจตนา แล้วจิตของเขาก็ไม่มีโลภะ แต่ซื้อเพื่อตัดรำคาญ ผมว่าตาขี้เมาคนนั้นไม่มีโชคมากกว่าใช่ไหมครับหลวงพ่อ ครูใหญ่ถาม ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ เงินมาอยู่ในมือแล้วยังเอามายัดเยียดให้คนอื่น พูดภาษาชาวบ้านก็ว่าดวงจะไม่ได้เงิน อย่างคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งครับหลวงพ่อ รายนี้ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน แกเอาเงินไปซื้อรถเก๋ง แล้วก็ไปแต่งรองนางงามบ้านหมี่มาเป็นเมียน้อย ทั้งที่เมียแกยังอยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่กับอบายมุข ทั้งสุรานารีภาชีกีฬาบัตร ผลที่สุดก็เลยวิบัติ คือถูกหวยได้ไม่ถึงเดือนก็ขับรถไปชนกับสิบล้อตายคาที่เลยครับ ชัยชนะเล่า นั่นแหละเขาเรียกว่าทุกขลาภเพราะเขาไม่เข้าใจกฎแห่งกรรม ไม่เข้าใจว่าที่ตนร่ำรวยขึ้นมานั้นเพราะกรรมดีมาให้ผล แทนที่จะสร้างกรรมดีเพื่อเติมเชื้อบุญต่อไปอีกกลับไปทำบาปคือประพฤติผิดศีล ก็เลยต้องพบกับความหายนะทันตาเห็น แสดงว่าคนที่มีเมียน้อยทุกคนจะต้องพบกับความหายนะใช่ไหมคะหลวงพ่อ คุณผ่องพักถามขึ้น ก็คงอย่างนั้น หรือครูใหญ่ว่ายังไง ข้อนั้นผมไม่ทราบครับ ทราบแต่ว่าแม่บ้านผมเธอเป็นโรคหึงครับ ที่ถามหลวงพ่อก็เพราะแรงหึงกลัวว่าผมจะไปมีเมียน้อย คนเป็นครูใหญ่ฟ้องไกลๆผู้หญิงเป็นโรคหึงทุกคนแหละโยม ต่างกันแต่ว่าใครจะมีอาการมากน้อยกว่ากัน หลวงพ่อไม่ได้เป็นผู้หญิงแล้วทราบได้อย่างไรคะว่าผู้หญิงเป็นโรคหึงทุกคน ผ่องพันถามขึ้น ก็หนูไม่ได้เป็นหลวงพ่อแล้วหนูทราบได้อย่างไรละจ๊ะว่าหลวงพ่อไม่ทราบ ท่านพระครูถามยิ้มยิ้ม หญิงสาวไม่รู้จะตอบประการใดจึงหันไปสบตากับหลวงพี่บัวเหียวหวังให้ท่านช่วย คุณโยมคงได้เห็นหนอนะครับหลวงพ่อ พระใหม่เอื้อนเอ่ยหมายจะช่วยคุณโยม ทว่ากลับทำให้เธองุนงงหนักขึ้น ท่านพระครูเห็นว่าเรื่องจะไปกันใหญ่ จึงวกกลับมาเข้าเรื่องเดิม ตกลงครูใหญ่จะใช้ชีวิตแบบที่ลูกชายเล่ามาหรือเปล่าล่ะ น่าสนุกดีเหมือนกันนะ ไม่หรอกครับหลวงพ่อผมมันเข้าวัดเข้าวาเสียแล้ว นี่ผมก็แบ่งสรรปันส่วนกันมาเรียบร้อย บ้านเรามีห้าคนผมก็เอาห้าหาร ได้กันคนละแสน ทีนี้ผมก็บอกภรรยาและลูกๆว่าหลวงพ่อรับนิมนต์ไปเทศตามที่ต่างๆอยู่เสมอ ถ้ามีรถไว้ใช้สักคันก็จะสะดวกขึ้น ผมเลยบอกจะซื้อรถตู้ถวายหลวงพ่อ พวกเขาก็ช่วยกันลงขันมา ซื้อรถแล้วยังมีเหลือสำรองเป็นค่าน้ำมันอีกสองหมื่น พูดจบก็ถวายเงินสดและทะเบียนรถพร้อมลูกกุญแจ แด่ท่านเจ้าอาวาส ท่านพระครูรับประเคนแล้วให้ศีลให้พรตามธรรมเนียมที่เคยปฏิบัติ คนทั้งหมดรวมทั้งพระบัวเฮียวต่างพากันอนุโมทนาสาธุการ หลวงพ่อคงต้องหาคนขับรถสักคนแล้วล่ะครับครูใหญ่เสนอแนะ ก็มีแต่สมชายนี่แหละขับพอเป็นแล้วแต่ยังไม่มีใบขับขี่ ไม่ยากหรอกครับหลวงพ่อใบขับขี่ต่างจังหวัดทำง่ายกว่าในกรุงเทพ เพื่อนๆผมมีใบขับขี่เกือบทุกคนทั้งที่บางคนยังขับรถไม่เป็นด้วยซ้ำ ชัยชนะออกความเห็น แต่แบบนั้นไม่ค่อยดีนะเจ้าคะเพราะนอกจากจะไม่ปลอดภัยสำหรับตัวเองแล้วยังอาจเป็นอันตรายต่อผู้อื่นอีกด้วย วันวิไลเอ่ยขึ้น จริงค่ะ หนูเห็นด้วยกับน้องวัน อย่างเพื่อนหนูนะคะกำลังยืนพูดโทรศัพท์อยู่ในตู้โทรศัพท์สาธารณะซึ่งตั้งอยู่ริมถนน คนที่เขากำลังคุยด้วยก็คือหนูเอง จู่ๆรถเก๋งคันหนึ่งก็พุ่งมาชนโครม เพื่อนหนูคอขาดกระเด็นออกมานอกตู้ซึ่งพังยับเยินกระจกแตก คนชนก็ถูกอัดก๊อปปี้ตายคาพวงมาลัย หนูก็แปลกใจว่าเอ กำลังคุยกันดีๆก็มีเสียงดังโครมแล้วก็เงียบหายไป เลยขับรถออกตามหา ดีที่เขาบอกชื่อถนนไว้ตอนคุยกัน พอหนูเห็นเพื่อนหนูแทบช็อกเลยค่ะ ตำรวจสอบสวนได้ความว่าผู้หญิงคนนั้นเพิ่งหัดขับรถแถมวันนั้นแกทะเลาะกับสามีเลยขโมยรถขับไปกินเหล้า พอเมาก็ประมาทขับเสียเร็ว เลยทำให้เพื่อนหนูพลอยเคราะห์ร้ายไปด้วย ถ้าทางคนเล่ายังไม่หายหวาดเสียว แต่พระใหม่กลับเพลิดเพลินกับเสียงใสๆของคุณโยม จนเผลอสติจ้องหน้าหล่อนไม่วางตา ครั้นเมื่อหญิงสาวเล่าจบ จึงถามเฉยๆออกมาว่า แล้วอย่างนี้จะเอาผิดกับใครแล้วครับหลวงพ่อเพราะคนทำผิดก็ตายไปแล้ว อ้าว ก็เอาผิดกับพระบัวเฮียวนะสิ ท่านพระครูตอบหน้าตาเฉย ถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อก็ยุ่งแล้วล่ะครับ เพราะถ้าพระลูกวัดถูกจับสมภารก็ต้องถูกสอบสวนด้วย คราวนี้คนเชยทำเป็นรู้ งั้นครูใหญ่ช่วยไปประกันตัวให้ด้วยก็แล้วกัน ไหนว่าเป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กันไม่ใช่หรือ ท่านพระครูโยนกรองไปที่ครูใหญ่ ครับไม่เป็นไร ผมประกันตัวให้หลวงพี่เอง ครูสฤษดิ์พลอยเอออห่อหมกด้วย แหมคุณก็หลวงพ่อท่านพูดเล่นๆคุณก็เอาเป็นจริงเป็นจังไปได้ คุณผ่องพักปรามสามี คุณพ่อก็พูดเล่นๆนะคะคุณแม่ วันวิไลแก้แทนบิดา พระบัวเหียวมีอันต้องคิดหนัก ว่าพี่น้องสองสีคู่นี้ใครเสียงหวานกว่ากัน ก็เลยตัดสินใจไม่ได้อีกครั้ง กรณีของเพื่อนหนูก็ต้องโทษว่ากรรมใช่ไหมคะหลวงพ่อ ผ่องพันถาม แน่นอน โดยเฉพาะคนขับนั้นเป็นกรรมประเภททิฏฐธรรมเวทนียกรรม คือกรรมที่ให้ผลในชาติปัจจุบันทันตาเห็น การดื่มสุราถือว่าละเมิดศีลข้อร้ายแรงที่สุดในบรรดาศีลห้า เพราะทำให้ขาดสติ เมื่อขาดสติเสียแล้วก็ละเมิดศีลข้ออื่นๆได้หมด อันนี้แสดงให้เห็นว่าทำชั่วได้ชั่วทันตาเห็น ส่วนเพื่อนของหนูก็แสดงว่าต้องมีเวรมีกรรมเกี่ยวเนื่องกันมากับคนที่ชน คือมันต้องมีเหตุ ถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่มีผล หนูลองคิดดูง่ายๆก็ได้ ว่าทำไมถึงต้องเป็นเพื่อนของหนู ทำไมไม่เป็นคนอื่น เพราะคนที่ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้วันๆมีมากมาย แต่ทำไมเขาไม่ถูกชน ที่เป็นเช่นนี้เพราะเขาไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมา จริงไหมล่ะจ๊ะ ท่านหันไปถามวันวิไล จริงเจ้าค่ะ เหมือนอย่างคุณพ่อกับคุณแม่ ก็คงเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงพ่อ หญิงสาวถามหมายจะยั่วบิดาและมารดา แน่นอนจ้ะ ไม่เฉพาะคุณพ่อคุณแม่หนูหรอก ถึงหนูเองก็เถอะ หลวงพ่อเห็นหมดแล้ว ว่าหนูจะต้องใช้เวรใช้กรรมกับคู่ของหนูมากกว่านี้อีกหลายเท่า ถึงดวงการศึกษาของหนูจะดี แต่ดวงคู่ครองค่อนข้างแย่ หนูต้องอดทนมากๆถึงจะอยู่ด้วยกันได้ คู่ของหนูเขาเป็นคนเจ้าทิฏฐิ ใจร้อน พูดก็ไม่เพราะ คือไม่เพราะแต่กับหนู แต่กับคนอื่นๆโดยเฉพาะสาวๆ เขาพูดเพราะมากเชียวละ หนูก็เลยเป็นโรคหึง แล้วโรคนี้มันก็จะทรมานจิตใจหนูมากทีเดียว เมื่อรู้อย่างนี้แล้วหนูก็ไม่แต่งกับเขาสิเจ้าคะหลวงพ่อ ไม่แต่งได้แหละดี ดีมากๆเชียวละ แต่ถึงเวลานั้นจริงๆ หนูจะไม่คิดอย่างนี้ ไม่พูดอย่างนี้ หนูจะมาหาหลวงพ่อแล้วพูดว่า หลวงพ่อเจ้าคะ หนูไม่ได้รักเขาหรอกเจ้าค่ะ แต่หนูสงสารเขา ถึงได้ยอมแต่งงานด้วย จริงๆนะเจ้าคะ ท่านพูดเลียนเสียงวันวิไล ทำให้คนอื่นๆพากันหัวเราะ รวมทั้งหญิงสาวที่ชื่อวันวิไลด้วย แล้วเขาเจ้าชู้ไหมเจ้าคะหลวงพ่อ หล่อนถามอีก จะว่าเจ้าชู้ก็คงใช่ ผู้ชายที่พูดหวานๆน่ะ ผู้หญิงชอบใช่ไหม นี่แหละ สาวแก่แม่ไม้ตอมกันหึงเชียวละ แหมหนูชักใจไม่ดีแล้วสิเจ้าคะ หนูเชื่อว่าสิ่งที่หลวงพ่อพูดจะต้องเกิดขึ้นกับหนูจริงๆ เห็นคุณพ่อบอกว่าหลวงพ่อได้ทิพจักขุและเจโตปริยญาณ ประโยคหลังหล่อนพูดตามหลักวิชาที่เคยเรียน จริงหรือไม่จริงหนูคอยดูไปก็แล้วกัน อีกแปดปีก็จะรู้ ถ้าไม่จริงมาต่อว่าหลวงพ่อได้ พระบัวเหียวแอบคิดในใจว่า เอ๊ เนื้อคู่ของคุณโยมจะใช่เราหรือเปล่าน้อ ก็พอดีกับหญิงสาวถามขึ้นว่า แล้วตอนนี้เจอกันหรือยังเจ้าคะ พระใหม่ตั้งใจฟังเต็มที่ หากก็ต้องผิดหวังเมื่อท่านพระครูตอบว่า เดินผ่านกันไปผ่านกันมาหลายครั้งแล้วในมหาวิทยาลัยแต่ยังไม่เคยพูดกัน เขาไม่สนใจหนูหรอกเพราะเขามีคู่รักอยู่แล้ว ต้องชดใช้กรรมกับคนนั้นก่อนแล้วจึงจะมาเจอกับหนู แล้วตอนนี้เขาแต่งงานกันหรือยังเจ้าคะ ยังอีกสองปีถึงจะแต่ง แต่งแล้วก็หย่ากันในปีนั้น ผู้หญิงเข้าใจเด็ดทิ้งลูกทิ้งผัวไปอยู่กับชายอื่น คู่ของหนูก็เลยต้องเป็นพ่อม่ายลูกติด ก็ดีสิเจ้าคะหนูจะได้ไม่ต้องมีลูกของตัวเอง ลูกเขาก็เหมือนลูกเรา จริงไหมคะพี่พอง หล่อนหันไปถามพี่สาว พอถึงเวลานั้นจริงๆมันไม่เป็นอย่างที่หนูคิดหนูหวังไว้หรอกจ้า จำคำพูดของหลวงพ่อไว้นะจ้าคุณด็อกเตอร์ ว่าหนูน่ะจะต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่าเพราะสามี หัวเข่าใครเจ้าคะหลวงพ่อของหนูหรือของเขา หญิงสาวกลับมีอารมณ์ขันเพราะไม่เคยจริงจังกับชีวิต แต่เล็กจนโตหล่อนได้รับความรักความอบอุ่นมาโดยตลอด ทั้งคนในครอบครัวทั้งเพื่อนฝูงต่างรักใคร่หล่อนกันทุกคน ชีวิตของวันวิไลจึงยังไม่รู้จักคำว่าทุกข์ ทั้งไม่เคยคิดว่าจะต้องผ่านพบ หล่อนไม่รู้ดอกว่าความร่าเริงน่ารักและมองโลกในแง่ดีอันเป็นสมบัติประจำตัวหล่อนนั้น อีกแปดปีมันจะไม่มีหลงเหลืออยู่เลย นอกจากจะไม่เหลือแล้ว มันยังเปลี่ยนเป็นคุณสมบัติที่ตรงข้าม ตรงข้ามโดยสิ้นเชิง อีกแปดปีหล่อนจะต้องมานั่งร้องไห้คร่ำครวญต่อหน้าพระภิกษุรูปนี้ หล่อนไม่รู้แต่ท่านพระครูรู้ ก็แล้วแต่จังหวะจ้าหัวเข่าหนูน่ะแน่ๆอยู่แล้วแต่ถ้าวันไหนโชคร้ายหน่อยก็จะเป็นหัวเข่าเขา ทำหัวเราะไปเถอะแล้วหลวงพ่อจะคอยดู ถึงขนาดนั้นเชียวหรือคะหลวงพ่อ คุณผ่องพักรู้สึกเป็นห่วงลูกสาวคนเล็ก ก็เขาทำกรรมมาอย่างนั้นนี่โยม ท่านพระครูตอบ คนมีการศึกษาเขาจะทำกันถึงขนาดนั้นเชียวหรือคะหลวงพ่อ เธอคัดค้าน การศึกษาไม่เกี่ยวหรอกโยมที่อาตมาเห็นมาน่ะขนาดจบปริญญาโทปริญญาเอกยังเตะกันตกบ้านไม่รู้กี่คู่ต่อกี่คู่ คราวนี้มารดาของวันวิไลนั่งเงียบกริบ นึกสงสารบุตรสาวที่จะต้องมารับกรรม ทั้งที่อะไรๆก็ดีมาโดยตลอด ท่านพระครูรู้จึงพูดปลอบว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกโยม ขอให้ถือเสียว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม อาตมาเองก็ชดใช้กรรมมามากต่อมาก หนักกว่าลูกสาวโยมหลายเท่านัก คิดเสียว่าใช้ใช้กันไปให้หมด จะได้ไม่ต้องมีเวรมีกรรมต่อกัน ดิฉันห่วงลูกสาวนะคะ ห่วงเขาทำไมกันเล่า กรรมใครใครก็ใช้ แต่ไม่นานหรอกโยม สิบเจ็ดปีหลังจากแต่งงานเขาก็จะสบาย เพราะผู้ชายคนนั้นเขาจะไปใช้กรรมกับหญิงอื่นต่อไปอีก ตามนิสัยคนเจ้าชู้ ที่ต้องมาพบกับหนูก็เพราะกรรมเก่า ทำกับเขาไว้มากนี่นา ท่านหันไปทางวันวิไล เห็นกฎแห่งกรรมของหล่อนอย่างท่วนทั่ว แต่ว่าเจ้าตัวกลับไม่รู้ ไม่เห็นกรรมของตัวเอง ฟังเขาคุยกันแล้ว พระบัวเหี่ยวจึงรู้ว่าคู่ของวันวิไลไม่ใช่ท่าน ภิกษุหนุ่มจึงย้ายความหวังไปไว้ที่คนเป็นพี่สาวของหล่อน พอดีกับผ่องพันถามขึ้นว่า หลวงพ่อคะ แล้วหนูพบเนื้อคู่หรือยังคะ พระใหม่ใจเต้นระริก ด้วยหวังจะได้ยินคำตอบว่า พบแล้วจ้า ตอนนี้ยังบวชเป็นพระอยู่ ใจแทบหยุดเต้น เมื่อท่านพระครูตอบว่า จะมีเนื้อคู่สักกี่คนกันละจ๊ะ ก็เพิ่งแต่งงานเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง รถคันที่ขับมาก็ไม่ใช่ที่สามีเขาซื้อให้หรือจ๊ะ พระบัวเหี่ยวหน้าซีดลงทันใด ความรู้สึกวาบหวิวคล้ายจะเป็นลม เพราะต้องพบกับความผิดหวังถึงสองครั้งสองคราติดติดกัน ใจหนึ่งท่านพระครูอยากจะสมน้ำหน้า แต่อีกใจก็นึกสงสาร จึงพูดเป็นเชิงปลอบโยนว่า แต่บางคนก็โชคดีที่เกิดมาไม่มีเนื้อคู่ ไม่ต้องไปใช้เวรใช้กรรมกับใคร อย่างพระบัวเหียวนี่ ดวงจะต้องบวชตลอดชีวิต และจะมีความสุขกว่าคนครองชีวิตคู่ ผมขออนุโมทนาด้วยครับ ครูใหญ่ยกมือขึ้นสาธุ แล้วพูดต่ออีกว่า บุญของท่านเหลือเกิน ที่ไม่ต้องมารับผิดชอบชีวิตใครๆ ผมเข็ดแล้ว กว่าลูกจะโต จะเรียนจบ ผมลำบากเลือดตาแทบกระเด็น ถ้ากลับไปเป็นโสดได้อีกครั้ง ผมจะขอบวชไปจนตลอดชีวิต ภิกษุหนุ่มฟังศิษย์อาวุโสของท่านพูดแล้ว ก็มีกำลังใจขึ้น พระอุปัชฌาย์รู้จึงเสริมว่า ถ้าชีวิตการครองเรือนให้ความสุขได้จริง เจ้าชายสิทธัตถะก็คงไม่สละราชสมบัติออกผนวดหรอก อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวอาตมาจะหาหลักฐานมายืนยัน ท่านลุกขึ้นเดินไปที่ตู้พระไตรปิฎก หยิบเล่มที่ต้องการออกมา แล้วจึงกลับมานั่งที่เดิม นี่พระพุทธองค์ทรงแสดงโทษของกามไว้ในเล่มนี้ พูดพลางส่งคัมภีร์เล่มนั้นให้ครูใหญ่ และบอกให้เปิดไปที่หน้าสามร้อยหกสิบ ไหนลองอ่านขัคควิสนสุตตนิเทศตั้งแต่ข้อเจ็ดร้อยหกสิบสี่ถึงเจ็ดร้อยหกสิบหกให้พรรคพวกฟังซิ ครูสฤษดิ์จึงต้องอ่านด้วยเสียงที่ทุกคนได้ยินทั่วกันว่า ข้อเจ็ดร้อยหกสิบสี่ กามนี้เป็นเครื่องข้อง มีความสุขน้อยมีทุกข์มาก บุคคลผู้มีปัญญารู้ว่ากามนี้เป็นดังฝี ดังนี้แล้วพึงเที่ยวไปผู้เดียวเหมือนนอแรดฉะนั้น ข้อเจ็ดร้อยหกสิบห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขโสมนัสใดอาศัยกามคุณห้าประการนี้เกิดขึ้นสุขโสมนัสนั้นแล เรากล่าวว่ากามสุข กามสุขนี้มีน้อย กามสุขนี้เลวกามสุขนี้ลามก กามสุขนี้ให้เกิดทุกข์ เพราะฉะนั้น จึงชื่อว่า กามนี้เป็นเครื่องข้อง มีความสุขน้อย ข้อเจ็ดร้อยหกสิบหก คำว่ากามนี้มีความยินดีน้อย มีความทุกข์มาก กามทั้งหลายพระผู้มีพระภาคตรัสว่า มีความยินดีน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก มีโทษมาก กามทั้งหลายพระผู้มีพระภาคตรัสเหมือนโครงกระดูกเหมือนชิ้นเนื้อเหมือนคบเพลิงเหมือนหลุมถ่านเพลิงเหมือนความฝัน เหมือนของที่ยืมเข้ามา เหมือนผลไม้ เหมือนดาบและสุนัขไล่เนื้อ เหมือนหอกและหลาวเหมือนศีรษะงูเห่า มีทุกข์มากมีความยินดีน้อยมีความคับแค้นมากมีโทษมาก เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่ากามนี้มีความยินดีน้อย มีทุกข์มาก ครูใหญ่อ่านจบท่านพระครูจึงถามขึ้นว่า เป็นยังไงทราบซึ้งหรือยัง เห็นแล้วใช่ไหมว่าเป็นพระนั้นได้เปรียบกว่าเป็นฆราวาสเป็นไหนไหน แม้หนูชักอิจฉาหลวงพ่อกับหลวงพี่แล้วสิเจ้าคะ ถ้าหนูเป็นผู้ชายคงต้องขอบวชแน่ๆเลย วันวิไลพูดขึ้น หล่อนเป็นคนอ่อนไหวง่าย จึงซาบซึ้งและซึมซับอะไรๆได้รวดเร็วกว่าคนอื่นๆเป็นผู้หญิงก็บวชได้คือบวชใจยังไงล่ะ บางคนกายบวชแต่ใจไม่ได้บวช เช่นพวกที่มาอาศัยผ้าเหลืองหากิน คนพวกนี้เขาเรียกว่าตัวเป็นพระแต่ใจเป็นมาร บวชใจทำอย่างไรเจ้าคะหลวงพ่อ ถามอย่างสนใจ ก็เจริญสติปัฏฐานสี่เหมือนที่คุณพ่อหนูเขาปฏิบัตินั่นยังไงล่ะ ถ้าเช่นนั้นปิดเทอมหน้าหนูจะมาอยู่วัดสักเจ็ดวันนะคะคุณพ่อ หล่อนบอกบิดา ดีแล้วลูกเผื่อกรรมมันจะได้เบาบางลง ครูใหญ่สนับสนุน หลวงพ่อคะแล้วชีวิตครอบครัวของหนูจะดีไหมคะ ผ่องพันถามขึ้นบ้าง ฟังเรื่องราวของน้องสาวแล้วหล่อนพลอยใจไม่ดีไปด้วย วันวิไลทั้งสวยทั้งเก่งไม่น่าจะต้องมีกรรมอะไรนักหนา ดีจ้า ตอนนี้ดีเพราะกำลังข้าวใหม่ปลามัน แต่ต่อไปแย่หน่อยเพราะสามีเขาจะเลี้ยงหนูด้วยลำแข้งชนิดซี่โครงเหน็บข้างฝาเชียวละ รู้สึกจะหนักกว่ารายน้องสาวด้วยซ้ำเพราะสามีหนูเขาเจ้าชู้ พอไปเจอคนใหม่ก็เบื่อคนเก่า ท่านพระครูบอกไปตามที่ได้เห็นกฎแห่งกรรมของสองพี่น้อง ลูกสาวดิฉันโชคร้ายทั้งสองคนเลยหรือคะหลวงพ่อ คุณผ่องพักถาม รู้สึกหดหู่เศร้าหมองด้วยสงสารลูก อย่าไปคิดอะไรมากเลยโยม ทุกคนมีกรรมเป็นของตน เรื่องของกรรมเก่าก็ต้องชดใช้กันไป อย่าไปสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาอีกก็แล้วกัน ชีวิตการครองเรือนก็เป็นอย่างนี้ สุขบ้างทุกข์บ้างปะปนกันไป หลวงพ่อคะแล้วหนูพอจะมีทางทำให้กรรมเบาบางลงบ้างไหมคะ ผ่องพันถาม หล่อนเริ่มวิตกกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จะกังวลล่วงหน้าไปทำไมเราหนู อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เราต้องกล้าเผชิญกับความจริง การจะให้กรรมเบาบางลงมีวิธีเดียวคือมาเข้ากรรมฐานที่วัดนี้สักเจ็ดวันเป็นอย่างน้อย สามีหนูไม่ยอมให้มาแน่ๆค่ะ ตั้งเจ็ดวัน นี่หนูขอเข้ามาหาคุณพ่อคุณแม่วันเดียวเขายังไม่พอใจ ก็ใช่สิจ๊ะ ก็กำลังรักอยู่นี่เขาไม่อยากให้คลาดสายตาสักเวลานาที เอาเถอะแล้วหนูจะได้มาอยู่วัดตอนที่เขาเบื่อหนูแล้ว ถึงเวลานั้นหลวงพ่อคงจะช่วยแนะนำได้บ้าง หนูต้องกราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ พูดจบจึงก้มลงกราบสามครั้งเป็นการฝากเนื้อฝากตัว คุยกันอีกพักใหญ่ๆคนทั้งห้าจึงลากลับ ท่านพระครูย้ำเตือนสตรีทั้งสองว่า อย่าลืมมาเข้ากรรมฐานนะหนูนะ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก รู้ไว้ดีกว่าไม่รู้ ที่หลวงพ่อบอกก็เพื่อจะให้หนูตั้งสติได้เมื่อพบกับเหตุการณ์นั้น จะได้ไม่ตกใจเกินไป อย่าลืมว่าใช้ใช้ให้หมดไปเสีย แล้วก็อย่าไปสร้างกรรมใหม่ ท่านจำเป็นต้องบอกต้องพูด เพราะคนส่วนมากเมื่อประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้ ต่างพลุนพลันพากันฆ่าตัวตายบ้าง ฆ่าคนที่ทำให้ตัวเองเจ็บช้ำบ้าง ด้วยคิดว่าเป็นทางหนีทุกข์ แต่ข้อเท็จจริงนั้น นอกจากจะหนีทุกข์ไปไม่ได้แล้ว ยังทำให้เพิ่มทุกข์ผูกเวรกันหนักขึ้นไปอีก จำไว้นะหนูนะ ท่านย้ำเตือนอีกครั้ง เจ้าค่ะ ค่ะ สตรีทั้งสองรับคำพร้อมกับก้มลงกราบท่านพระครูและหลวงพี่บัวเหียว แล้วจึงเดินไปยังลานจอดรถที่บิดามารดาและน้องชายรออยู่